Gold spot บวกเพิ่มอีก 20 ดอลลาร์ลุ้นจะยืน 2,652 ดอลลาร์ได้หรือไม่ โดยได้แรงหนุนจากปัญหาสงครามรัสเซีย-ยูเครนที่รุนแรงเพิ่มเติม ส่วนทองไทยขยับตามเช้านี้เปิดตลาด 43,150 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ GoldAround ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามและให้กำลังใจพวกเราได้ผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเมืองของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด ดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นแรงมา 350 บาทนะครับ ส่วนวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันไม่ขยับนะครับ ก่อนอีก 1 ชั่วโมงถัดมาปรับเพิ่มขึ้นมา 50 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10.30 น.อยู่ที่ 43,150 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 43,050 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ 43,650 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 42,281 บาท 24 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 34.53 บาทต่อดอลลาร์โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวขึ้นต่อเนื่องแต่เริ่มเข้าใกล้แนวต้านสำคัญแถว 43,300 และก็ 43,500 บาท ซึ่งอาจทำให้ราคาทองคำแท่งเริ่มชะลอตัวปรับการปรับตัวขึ้นนะครับหากไม่ผ่านแนวต้านดังกล่าวให้ขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับและรอเข้าซื้อใหม่บริเวณแนวรับแถว 42,800 บาท ตอนนี้ก็เป็นการเน้นเก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนนะครับทางนี้ให้แนวต้านที่ 43,200 และก็ 43,300 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 43,000 และก็ 42,800 บาทไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นเป็นวันที่ 2 ปรับตัวขึ้นอีก 20 ดอลลาร์ไปแตะจุดสูงสุดที่ 2,640 ดอลลาร์นะครับโดยราคาทองคำปรับตัวขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนื่องจากสงครามรัสเซีย-ยูเครนมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นนะครับหลังจากนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียได้อนุมัติการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อรับมือกับการโจมตีพรมแดนเป็นวงกว้างนะครับขณะที่ยูเครนก็ได้รับไฟเขียวจากรัฐบาลของโจไบเดนนะครับให้ใช้ระบบขีปนาวุธของสหรัฐโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้นะครับล่าสุดประธานาธิบดีของยูเครนเองก็ได้เรียกร้องให้เยอรมนีสนับสนุนการสู้รบในครั้งนี้นะครับหลังเยอรมนีมีความลังเลที่จัดหาขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลให้กับยูเครนนะครับพร้อมกันนั้นมีรายงานว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากองทัพยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธที่สหรัฐอนุมัติในการโจมตีคลังอาวุธในพื้นที่รัสเซียนะครับทำให้ประธานาธิบดีรัสเซียได้อนุมัติการใช้นิวเคลียร์ในการตอบโต้ดังกล่าวนะครับซึ่งมันต้องติดตามว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะมีความขยายวงกว้างออกไปมากน้อยแค่ไหนนะครับมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองในประเทศทาง ที.ดี.ซี. โกมองว่าราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นวันที่2นะครับจากการฟื้นกลับมายืนเหนือแนวสำคัญได้นะครับทางนี้ภาพรวมยังเป็นการชะลอตัวการปรับตัวลงนะครับและก็มองว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับโดยเฉพาะในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้มีข้อมูลจาก Bank of America พบว่ามีเม็ดเงินไหลออกจากตลาดทองคำในปริมาณมากสุดในรอบปีนะครับจึงมองว่าจังหวะที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นเป็นจังหวะในการลดพอร์ตการลงทุนในฝั่งซื้อนะครับในโซนแถว 2,640 ดอลลาร์นะครับด้าน Shining Gold บอกว่าราคา gold spot rebound เข้ามาใกล้จุดเปลี่ยนของการ rebound กลางเพื่อไปสู่การ rebound เยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับทางนี้หากราคาสามารถทะลุแนว 2,652 ดอลลาร์แล้วก็ยืนได้ก็จะเข้าสู่การ rebound เยอะนะครับมีโอกาสที่ราคาจะไล่ตัวขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อไปสัมผัสแนวต้านทีละ step นะครับโดยเป้าหมายสูงสุดของรอบการ rebound มากอาจจะอยู่ไกลสุดถึง 2,695 ดอลลาร์ได้แต่ทางกลับกันหากราคาไม่สามารถทะลุหรือว่ายืนแนว 2,652 ดอลลาร์ได้ก็จะมีความเป็นไปได้อยู่ 2 แบบนะครับคือการย่อตัวกลับมาทดสอบแนวต้านเปลี่ยนเทรนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกับที่จะทิ้งตัวลงไปเลยขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ย่อตัวว่าจะติดแนวต้านหรือไม่ที่ทำให้เสียทรงต่อการขึ้นได้หรือไม่นะครับทางนี้เพื่อไม่ให้เสียทรงเบื้องต้นนะครับการย่อตัวก็ไม่ควรหลุด 2,608 ดอลลาร์มิฉะนั้นอาจจะเกิดการทิ้งตัวต่อเนื่องได้นะครับการลงทุนในช่วงนี้พิจารณาเล่นทีละ step นะครับหากรับความเสี่ยงได้น้อยกับทิศทางทองคำที่กำลังเลือกทางอยู่ก็ควรอยู่นอกตลาดไปก่อนนะครับโดย Shining Gold มองกลยุทธ์การลงทุนว่ากลยุทธ์นี้มีความเสี่ยงต่อช่วงรอยต่อของเทรนนะครับการเข้าลงทุนควรเคร่งครัด SL นะครับโดยเทรนเป็นลักษณะของการไล่ราคาขึ้นจากแนวเบรกที่ 2,632 ดอลลาร์จึงควร follow buy ในช่วงเช้าวันนี้นะครับที่ 2,634 ถึง 2,629 ดอลลาร์เพื่อถัวเฉลี่ยที่ 2,616 ดอลลาร์เคร่งครัด SL ที่ 2,608 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านที่ 2,646 ถึง 49 2,660 แล้วก็ 2,675 ดอลลาร์ครับทางด้าน YLG ระบุว่าราคา gold spot แกว่งตัวในกรอบ sideway up ยกระดับจากจุดสูงสุดของวันก่อนหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามราคาก็ปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแนะรอเปิดสถานะซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวใกล้แนวรับ 2,622 ถึง 2,604 ดอลลาร์ควรเน้นการลงทุนระยะสั้นนะครับเมื่อราคาทองคำทยอยขึ้นก็ให้เปลี่ยนสถานะนะครับหากไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 2,656 ถึง 2,675 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ 2,604 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่ SCT Gold มองว่ายูเครนประเดิมยิงจรวดพิสัยไกลเข้ารัสเซียนะครับแล้วก็รัสเซียตอบโต้ด้วยการแก้กฎหมายสามารถใช้นิวเคลียร์ในการตอบโต้ได้แล้วก็ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองเมื่อคืนนี้ของสหรัฐก็แย่ลงนะครับซึ่งทั้งสองปัจจัยเนี่ยดันราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อขยับเข้าใกล้แนวต้านสำคัญบริเวณ 2,650 แล้วก็ 2,665 ดอลลาร์แต่ให้ระวังแรงขายทำกำไรในโซนแนวต้านดังกล่าวด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนถ้าราคาปรับขึ้นให้ขายทำกำไรเพื่อลดพอร์ตนะครับหรือว่าเข้าเทรดสั้นๆเร็วๆจบในวันนะครับแล้วก็รอถ้าทองคำยืนเหนือ 2,650 ดอลลาร์ไม่ได้สัปดาห์นี้ราคาจะลงทำ new low ต่อนะครับวันนี้ก็ลุ้นให้ราคาบวกต่อนะครับแต่ก็มีจุดหนีที่ 2,598 ดอลลาร์ครับนี่คือมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำรวมถึงภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำทั้ง gold spot แล้วก็ราคาทองคำไทยเมื่อวานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายมีการพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางอินเตอร์โกโกเทนนะครับมาดูมุมมองของอินเตอร์โกแล้วว่าราคาทองคำ rebound รอบนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ